รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย BAAC สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับเราสองคนในรายการรู้ไวไม่ป่วย
รู้ไวไม่ป่วย
รายการที่จะช่วยเปลี่ยนอนาคตสุขภาพของทุกคนให้ดีขึ้นตั้งแต่วันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างม่าน
ก็จากครั้งที่แล้วนะคะที่เราพูดถึงเรื่องโควิดวันนี้เราก็จะมาดูว่าอุ๊ย
อืม อืม
ทำไมถึงอัตราการเสียชีวิตเนี่ยมันก็มีมากขึ้นเหมือนกันถ้าเทียบระดับโลกเลยนะคะแต่ว่า
อืม ไม่แต่พี่สังเกตงี้ม่าน
ใช่ ค่ะ
ว่าคนที่เสียชีวิตอ่ะส่วนใหญ่เขาจะมีโรคแบบเป็นนู่นเป็นนี่เนี่ยมันสังเกตไหม
ค่ะ อืม ใช่ค่ะแบบพวกหนูก็เห็นนะคะในตามข่าวแบบเสียชีวิตเพราะว่ามีโรคแทรกซ้อนเป็นทั้งเบาหวานความดัน
อืม อืม อืม
หัวใจไขมันในเลือดสูง
มีคนนึงเป็นเหมือนแบบเป็นมะเร็งปอดหรืออะไรอย่างเงี้ยคือส่วนใหญ่ที่เสียชีวิตเนี่ยจะมีโรค
ใช่ ใช่ ค่ะ ก็มีโรคอีกมีอีกโรคหนึ่งควบคู่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออใช่ไหมอันเนี้ย โหยากแล้วอย่างนี้เออ
เนาะทีนี้หนูก็เลยแบบคิดว่าเอ้ย วันนี้เราน่าจะมาแบบถามคุณหมอกันดีกว่าว่า
อืม
ทำไมแต่ละคนคนที่เสียชีวิตไปเนี่ยแล้วเขามีโรคแทรกซ้อนน่ะมันส่งผลอะไรกันเราควรจะมาเตรียมร่างกายตัวเองก่อนมาดีกว่าว่าเอ้ยบางคนเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเขาป่วยเป็นโรคนี้อยู่เขามารู้อีกทีตอนที่เป็นโควิดแหละ
อืม อืม อ่าอ่า
เป็นโควิดปุ๊บ ได้อีกโรคหนึ่งมาแถมมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นอยู่แล้วแต่ก็รับมือไม่ทันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม อ่างั้นวันนี้
ใช่
มาคุยกับคนนี้เลยเราอยู่กับเขาแล้วค่ะหมอนัทค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ค่
ค่ะ
ับสวัสดีครับ
ะ ได้ยินคำถามแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ที่นั่งใกล้ๆกัน
ได้ยินนะครับ
<laughs> นั่งใกล้ๆไม่หมอนัทสังเกตไหมล่ะคนที่เป็นโควิดบ้านเราเนี่ยเสียชีวิตไม่
<laughs>
ค่ะ
เยอะก็จริง แต่ว่าพอสถิติคือ อ๋อเขาต้องมีโรคนู่นนี่นั่นมาอยู่แล้วอืม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้แปลกใจที่ว่าทำไมคนที่มีโรคประจำตัวหรือว่ามีโรคมากกว่าหนึ่งโรคเนี่ยจะพบความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตมากกว่าคนปกตินะครับเพราะว่า
อืม อืม อืม
ค่ะ
อย่างคนที่มีโรคประจำตัวเลยเนี่ยต้องบอกว่ามันมีทั้งปัจจัยหลายๆอย่างที่เป็นความเสื่อมของตัวโรคเองหรือภาวะแทรกซ้อนที่ซ่อนอยู่กับโรคที่ยังตรวจไม่เจอนะครับเนาะนอกจากนี้ยังมีผลข้างเคียงจากการทานยา
อืม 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 อืม
หลายๆตัวต่อเนื่องด้วยรวมถึงสภาพร่างกายที่ไม่ได้แข็งแรงสมบูรณ์เท่ากับคนอื่น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่เชื้อไวรัสที่เข้ามาเนี่ยจะทำให้มีความรุนแรงต่อบุคคลคนนั้นได้มากกว่าปกตินั่นเองครับ
อืม อืม อืมเพราะแบบนี้ไง
อืมค่ะ ใช่ค่ะ
คือเหมือนแบบ ร่างกายอ่อนแออยู่แล้ว
ใช
เป็น่ทุนเดิม
ครับ ใช
อื่ม
โดยเฉพาะ
ทีนี้แล้วพวก ขอโทษครับแบบว่าเบาหวานความ
อืม
อืม
ดันหัวใจหรือโรคอื่นๆเนี่ยค่ะมันแบบ
อืม
ครับ
มันเป็นอะไรที่ เพราะอะไรมันถึงไปเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้คนที่ติดโควิดปุ๊บเนี่ยตายเลย
ครับ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องบอกว่าในคนที่เป็นโรคเบาหวานความดันโรคหัวใจอย่างเงี้ยครับคือกลุ่มคนเหล่านี้จะมีปัญหาในเรื่องของหลอดเลือดนะครับมีปัญหาในเรื่องของการเผาผลาญน้ำตาลนะครับหรือมีปัญหาในเรื่องของ
อ่า อืม
ความแข็งแรงของเนื้อเยื่อรอบๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้มันจะทำให้เซลล์เราเนี่ยอ่อนแอเพราะฉะนั้นเมื่อไวรัสเข้ามาในร่างกายได้นะครับไวรัสก็จะสามารถที่จะเจาะเข้าสู่เซลล์แล้วก็ทำให้เกิดจากการติดเชื้อกระจายไปทั่วๆได้นะครับอย่างเบาหวานเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยเพราะต้องบอ
อืม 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 อืม
ค่ะ
กว่าน้ำตาลที่อยู่ในเลือดเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับน้ำตาลเหล่านี้เป็นอาหารเป็นสารตั้งต้น
อืม
ค่ะ
ของการเกิดอนุมูลอิสระนะครับเพราะฉะนั้นจะทำให้ไวรัสเนี่ยทวีความรุนแรงมากขึ้น
อืม ไวรัสชอบ
ไวรัสชอบใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำตาลเนี่ยอาจจะหลายคนที่พยายามเลี่ยงน้ำตาลก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ในคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยบางคนอาจจะคุมได้ดีบางคนอาจจะคุมได้ไม่ดี
อืมอืม อืม อืม อืม
ในคนที่คุมได้ไม่ดีแล้วยังมีน้ำตาลสูงต่อเนื่องนะครับก็จะยิ่งทำให้เซลล์เนี่ยไม่แข็งแรงไวรัสก็จะเข้าสู่เซลล์ได้ง่ายมากขึ้นใช่ครับ
อืม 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 แสดงว่าในกลุ่มโรคทั้งหมดเนี่ยไวรัสชอบเบาหวานที่สุด
ไวรัสชอบเบาหวานใช่ครับจริงๆด้วยตัวโรคเบาหวานเนี่ยก็เป็นโรคที่มีภาวะแทรกซ้อนเยอะสุดอีกนะครับ
เยอะใช่
อืม
แล้วยังมีภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงอีกจะสังเกตว่าคนไข้เบาหวานหลายคนเนี่ยต้องมีการตรวจตาประจำปีตรวจดูค่าไตตรวจดูระบบประสาทหลายๆอย่างอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็คือมันเป็นโรคที่นำมาซึ่งความเสื่อมอื่นๆแทบจะทั้งทั่วร่างกายเลย
อืม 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 อื
อืม
มแต่ก็มีพวกกลุ่มโรคอื่นนะที่เขาเป็นนะที่เราตามข่าวนะอันนี้ตาม่
ก็อืม ค่ะ ใช
ครับ
ข่าวเช่นอะไรนะมีบางคน มะเร็ง
ใช่ค่ะมะเร็งก็ส่งผลด้วยเป็นเพราะอะไรคะ
อืม อืม
ครับจริงๆต้องบอกว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยไม่ใช่เซลล์ที่ดีเลยนะครับมันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ปกติแทนที่เซลล์ของเราถ้าตามธรรมชาติมันจะเสื่อมแล้วก็ตายไป
คุณหมอ ค่ะ
อืม
นะครับกลายเป็นว่าเซลล์นี้เขาเรียกว่ามีการปรับเปลี่ยนลักษณะของเซลล์นะครับหรือถ้าทางภาษาอังกฤษก็อาจจะเรียกว่ามีการ
อืม อืม
mutation นะครับนะออกมาเป็นเซลล์ที่ผิดปกติมากขึ้นซึ่งเซลล์ตัวนี้มันจะทำให้มีการแพร่กระจายนะครับไปยังอวัยวะข้างเคียงหรือ
อืม อืม
ค่ะ
อืม
เซลล์ข้างเคียงได้ง่ายมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนจะนำพาความรุนแรงของการติดเชื้อเนี่ยไปยังอวัยวะอื่นๆได้ง่ายมากขึ้นด้วย
อืม อืม อืม
ใช่ครับ
ไวรัสก็ชอบอีกเหมือนกัน
ใช่ค่ะแล้วโรค
ไวรัสก็ชอบอีก
ชอบอีกเหมือนกัน
เกี่ยวกับพวกหลอดเลือดหัวใจโรคหัวใจล่ะคะคุณหมอ
ใช่ ครับในโรคส่วนโรคของโรคหลอดเลือดหัวใจเนี่ยมันทำให้ลักษณะของการไหลเวียนของเลือดนะครับหรือการทำงานของหัวใจเนี่ยผิดปกติไปอยู่แล้วเช่นอาจจะเต้นไม่เป็นจังหวะนะครับทำให้มีภาวะหัวใจขาดเลือดน้ำท่วมปอดได้ง่ายนะครับเนาะพวกนี้ก็จะทำให้คนที่มีการติดเชื้อเข้ามานะครับนะมีเรื่องของการตอบสนองต่ออวัยวะนั้นๆได้มากขึ้นนั่นเอง
อืม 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 อื
อืม
มโอ้ยเรียกว่าทุกอย่างเลย
ค่ะ ใช่มาหมดเลย
ยังไปไม่ถึงความดันกับอะไรนะหัวใจ
<chuckles>
ใช่แต่ความดันกับหัวใจก็มีความสอดคล้องกันอยู่แล้วนะ
ใช่
อืม
ครับเพราะว่าความดันก็เป็นโรคเกี่ยวกับระบบหัวใจและหลอดเลือดนะครับแรงดันในเลือดหัวใจเยอะก็
อืม อืม
ค่ะ
ทำให้ความดันโลหิตที่เราวัดกันที่แขนเนี่ยมันสูงขึ้นไปด้วย
อืม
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 ใช่ครับ
อีกโรคหนึ่งค่ะพี่การ
อ่ะ
ดูเห็นในข่าวเพิ่งล่าสุดเลยก็คือโรคอ้วน
อ๋อ
อืมครับ
เสียชีวิตเป็นโควิดเพราะอ้วนใช
แค่อ้วนไวรัสก็ชอบเห
ใ
่
รอ
ช่ครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าโรคอ้วนเนี่ยเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการเผาผลาญหรือพวกเมตาบอลิซึมของเราเป็นโรคที่นำมาซึ่งโรคอื่นๆที่อาจจะตามมาหรือบางคนอาจจะรู้สึกเพิกเฉยว่าก็ฉันก็อ้วนมาอย่างนี้อยู่แล้วแต่ก็
อืม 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 อืม
ค่ะ
เห็นแข็งแรงดีไม่เห็นเป็นอะไรเลย
เอานี่อ้วนฟังไว้นะใครอ้วนเนี่ยใครอ้วนฉันกับหมอนัทรอดละฉันไม่รู้ว่ามาดรอดไหม
<laughs>
ใกล้แล้วค่ะใกล้สุ่มเสี่ยง
<laughs> อ่ะต่อค่ะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในคนที่อ้วนเนี่ยก็อาจจะมีโรคบางอย่างซ่อนอยู่
สุ่มเสี่ยงค่ะ
อืม
ใช่ครับที่เราอาจจะยังไม่รู้หรือยังตรวจไม่เจอก็เลยทำให้มองข้ามไปด้วย
อืม อ
อืมื
มเห็นไหมนี่บางคนคิดว่าแค่ตัวเองอ้วนเนาะเอออะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏไวรัสชอบอ่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยเราควรจะทำให้เราสุขภาพเราเนี่ยมีความสมบูรณ์ดีรอบด้านหลีกเลี่ยงการเป็นโรคใดโรคหนึ่งเลยนะครับหรือถ้าเรามีโรคอยู่แล้วเนี่ย
อืม อืม ก็ไม่ได้อยากเป็นนะ
อ๋อ ครับ
หมอนัทไม่ได้อยากเป็นเลย
ใช่แต่ว่ามันจะมีกลุ่ม
ถ้าไม่เป็นก็ดีอยู่แล้วไง
อีกกลุ่มบุคคลหนึ่งที่เลี่ยงไม่ได้เลยค่ะคุณหมอ
อืม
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 คือกลุ่มผู้สูงวัย
อ่
อ่าครับใช
ใช่
า
เพราะว่าความเสื่อมอะค่ะของร่างกายเมื่ออายุมากขึ้นความเสื่อมมันก็มากขึ้นใช่ไหม
่
อืม
ใช
คะแล้วแต่ละคนเนี่ย่ มีโรคประจำตัวด้วยมีโรคจากความเสื่อมจากพฤติกรรมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมออยากให้คุณหมอแนะนำ
อืมอืม
ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยผู้สูงวัยต้องบอกว่าเป็นประชากรกลุ่มเสี่ยง
อืม
มากๆเลยนะครับเนาะเพราะว่ากลุ่มผู้สูงวัยเนี่ยจะมีเรื่องของภูมิคุ้มกันที่ลดลงระบบการทำงานของร่างกายที่ไม่แข็งแรง
อืม อืม
ค่ะ
นะครับเท่ากับคนที่ยังอยู่ในช่วงวัยทำงานนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังเสี่ยงต่อเรื่องของการเกิดโรคภาวะแทรกซ้อนตามมาหรือแม้แต่ความเสื่อมของเซลล์ที่สะสมมาตลอดทั้งชีวิตด้วยอะครับ
อืม อืม อืมอืมอืมโอ้เนาะนี่ไม่ว่าจะสูงอายุหรือว่าจะแค่อ้วนธรรมดา
ค่ะ
หรือบางคนมีแพ็กเกจโรคภัยอะไรอยู่แล้วก็เสี่ยงหมดเลย
ก็เสี่ยงแล้ว
ใช่ทุกคนมีความเสี่ยงหมดอยู่ที่ว่าตอนนี้ร่างกายของแต่ละคนร่างกายใครดีร่างกายใครมีภูมิคุ้มกันที่ดีก็จะได้เปรียบในเรื่องนี้
อืม อืม
แล้วถ้าสมมติกลุ่มคนเหล่านี้ค่ะทั้งหมดที่เราพูดกันมา
อืม
เขาควรจะรับมือยังไง
ครับ
อืม
ต่อสถานการณ์โควิดที่กำลังแพร่ระบาดในไทยอยู่ตอนนี้
ครับจริงๆเลยพื้นฐานเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนทำกันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น1สวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับ
ค่ะ
อืม
ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับล้างมือก่อนรับประทานอาหารแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อืม
เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล
ค่ะ
นะครับนอกจากนี้เนี่ยยังต้องดูแลเรื่องของสุขภาพส่วนตัวเองด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสะอาดนะครับของร่างกายนะครับ
อืม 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 อืม
ค่ะ
การทานอาหารให้ถูกต้องการออกกำลังกายการเสริมพวกสารอาหารวิตามินอื่นๆเพิ่มขึ้นด้วยครับ
อืมพี่ว่าที่หมอพูดอ่ะ คนรู้หมดแล้วว่าดีแต่ไม่ทำ
อืม อาจจะไม่ใช่ครับ
นึกออกไหม คือทำได้แค่ 2-3 ข้อแรก
เออ
พี่มีความรู้สึกว่าโควิดรอบ2เนี่ยคือทุกคนอ่ะสองสามข้อแรกเนี่ยทุกคนเป๊ะมาก
ค่ะ
อืม
ใส่หน้ากากล้างมือมากขึ้นนู่นนี่นั่นแต่ไอ้ข้อหลังๆเนี่ย
ใส่หน้ากาก ใช่
ครับ
นะอาจจะไม่ได้ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยคือรู้ว่ามันดี
ใช่ อืมคือเป็นสิ่งที่เราพูดกันมานานมากแล้วว่าเออออกกำลังกายนะ
ต่อให้ไม่มีโควิดใช่ไหม
เออกินอาหารนะอะไรอย่างงี้ใช่
เดี๋ยว
แต่จริงๆหนูว่ามันมีความเสี่ยงนะคะเพราะว่า
ไหมครับอืม
อืม
หลายๆคนอ่ะ ไม่รู้หรอกว่าตัวเองอ่ะกำลังประสบปัญหาหรือว่ากำลังจะเริ่มป่วย
อืม
อืม
เพราะว่าพอรู้อีกทีปุ๊บมักจะเป็นในระยะที่มันแบบใกล้ละ
อืม อืม
ใกล้เห็นวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ใช่
อืม
อืมอืมอุ้ยตาย
<laughs> ใกล้เห็นวัดเลย
หลังๆนาง เนาะ
ใช่ไหม
เออ
เห็นไหมก็เห็นว่า
โทษค่ะ
<laughs>
นะคะก็เลยคิดว่าเอ๊ะการตรวจสุขภาพอะค่ะมันก็น่าจะเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเลยที่ในช่วงนี้เราควรให้ความสำคัญเช่นกัน
อืม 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 งั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่า
ค่ะ
นะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อว่าเอ๊ะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยจะต้องรับมือ BAAC มีโปรแกรมตรวจสุขภาพอะไรไหมหรือจะต้องดูแลให้วิตามินนู่นนี่นั่นอะไรยังไงช่วงหน้าคุยกันต่อค่ะ
ค่ะ
ต้องยอมรับค่ะว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับโควิดไปอีกยาวๆเลยค่ะสิ่งที่ต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คืออากาศสะอาดสะอาดแต่ไม่ต้องห่วงค่ะตอนนี้มีเครื่องนี้เลยเครื่องผลิตโอโซน O3 รุ่น G1 ค่ะเป็นเครื่องที่เขาช่วยกำจัดเชื้อโรคในอากาศได้ 99.99% เลยค่ะเรียกว่ากำจัดทั้งไวรัสแบคทีเรียควันบุหรี่แล้วก็ฝุ่น PM 2.5 ไปจนถึงกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆแล้วดูเครื่องสิเห็นไหมเล็กขนาดนี้ค่ะจะวางไว้ในห้องนอนก็ได้ห้องครัวห้องน้ำหรือว่าจะเอาไว้ในรถยนต์ยังได้เลยค่ะปกติราคา 1,590 บาทตอนนี้ลดเหลือ 1,290 บาทค่ะเข้าไปดูในรายละเอียดที่เว็บไซต์ www.psi.co.th นะคะหรือว่าจะโทรไปที่ call center ของ PSI ก็ได้ค่ะ 1247 ค่ะ สนับสนุนโดย BAAC กลับมาคุยกันต่อแต่ว่าก่อนจะไปคุยกับหมอนัทวันนี้คุณผู้ชมที่ดูจนจบรายการนะคะแล้วโทรเข้ามาที่
ค่ะพี่กาย
022772818 วันนี้ม่านมีอะไรมา
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มีโปรแกรมตรวจสุขภาพ 25 รายการค่ะเป็นการตรวจ
อืม
สุขภาพเชิงรุกเช็คระดับความเสื่อมของร่างกายทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการสแกนร่างกายตรวจเลือดปลายนิ้วมือหรือว่าการดึงเลือดเพื่อส่งห้องแลบปฏิบัติการพิเศษนะคะเราก็จะนำผลเลือดพวกนี้มา
อืม อืม โอ้
ปรึกษากับคุณหมอคุณหมอก็จะวินิจฉัยผลได้ทั้งหมดเลยว่าตอนนี้ระดับร่างกายของคุณน่ะมีความเสื่อมอะไรบ้างควรจะต้องฟื้นฟูอะไรบ้างควรจะต้องระมัดระวังอะไรบ้างหรือว่า
อืม อืม อืม
บางครั้งเนี่ยมันอาจจะบอกเลยว่าตอนนี้เริ่มแหละเข้าข่ายที่จะเป็นโรคอะไรได้บ้างค่ะ
อืมปกติราคาเท่าไหร่น้อง
เพียงนะคะ 15,000 บาทค่ะเฉพาะในรายการนี้เท่านั้นนะคะเราลดให้เหลือเพียงแค่
อ่า
1,990 บาทค่ะเพียงแค่คุณผู้ชมนะคะโทรเข้ามาที่เบอร์
อ่า
02-277-2818 ค่ะ หรือว่า add ไลน์ที่
ค่ะ
ID นะคะ @BAAC ค่ะ
แล้วก็การตรวจแบบนี้เนี่ยไม่ต้องอะไรนะอด
ไม่ก็งดน้ำงดอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งดน้ำงดอาหารใช้ชีวิตปกติ
เพราะว่าด้วยความที่ว่าเป็นแนวทางแพทย์ป้องกันและฟื้นฟูสุขภาพเงี้ยค่ะ ใช
เพราะฉะนั้นก็ใช้ชีวิตปกติ
่ ใช่
จะกินข้าวมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ค่ะได้เลยเดี๋ยวเรามาถามคุณหมอดีกว่าว่า ในการตรวจสุขภาพเชิงรุกเนี่ยมันมีบทบาทสำคัญยังไงที่จะให้เราเนี่ยในการเตรียมตัวเพื่อที่จะรับมือกับโควิด-19
อ่า อืม
ตอนนี้ค่ะ
อา ค่ะอา
ครับ สำหรับการตรวจสุขภาพเชิงรุกนะครับก็อย่างที่บอกว่าเราเป็นการรุกเข้าไปดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยสุขภาพร่างกายเราเนี่ยมีปัญหาอะไรที่ซ่อนอยู่
อืม
ที่อาจจะต้องได้รับการฟื้นฟูและก็การแก้ไขให้กลับมาดีใกล้เคียงกับที่เป็นอยู่มากที่สุดนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากการตรวจสุขภาพโดยทั่วๆไปนะ
อืม อืม อืม
ค่ะ
ครับก็คือเราจะมีการตรวจเลือดปลายนิ้วนะครับเพื่อดูความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด
อืม แล้วก็เจาะแค่ตรงเนี้ยนะ
ใช
ใช
ใช่ไหม่นิด่
ค่ะ
ครับ
เดียว
เจาะดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยเลือดที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยมีพวกสารพิษอยู่ไหมที่อาจจะเป็นสาเหตุของความเสื่อมของร่างกาย
อืม
มีเรื่องของการเรียงตัวของเม็ดเลือดที่ผิดปกติหรือเปล่าซึ่งตอบสนองต่อสิ่งที่เจือปนเข้ามาในเลือดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะทำให้มีอาการที่ผิดปกติจากการสะสมของพวกสารพิษได้นะครับนอกจากนี้เนี่ยเราก็จะมีการตรวจทางห้องปฏิบัติการไม่ว่าจะเป็นตรวจดูค่าน้ำตาลในเลือดนะครับตรวจดูเรื่องของระดับไขมัน
อืม อืม อืมอืม อืม อืม เดี๋ยวพี่การแทรกนิดนึงไอ้25รายการเนี้ยเชิงก็คือจะรู้ทั้งเรื่องเบาหวานรู้เรื่องอะไรอย่างนี้หมดเลย
ใช
ใช
โอ้
่ค่รับ
ค่ะ
เห็นไหม
ดูเรื่องของการทำงานของไตได้ด้วยการทำงานของตับได้ด้วยและที่พิเศษเลยคือเราสามารถที่จะเจาะวัดตัวชี้วัดการอักเสบในเลือดซึ่งจะส่งผลต่อไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดความ
อืม อื
ค่ะ
เสี่ยงต่อการเกิดโรคเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันได้ด้วย
ม
ค่ะ
รวมถึงตรวจวัดระดับฮอร์โมนที่เกิดจากความเครียดด้วยครับ
อืม อืม ไอ้ตัวนี้คือสำคัญที่สุดใช่ไหม
ใช่
ฟังดูอันเนี้ยอะไรนะการอักเสบ
ใช่ครับ
ของร่างกาย
ของหลอ ดเลือด
หลอด
หลอด
ใช่ไหม
เลือดค่ะใช่
เลือดใช่ครับซึ่งมันจะเป็นตัวทำนายว่าเรามีโอกาสที่จะพัฒนากลายไปเป็นโรคใดได้บ้างในอนาคตจะได้วางแผนแล้วก็รับมือกับมันได้ใช่ครับ
อืม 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 ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยถ้าเราค้นพบว่าอ๋อเนี่ยคุณมีแนวมีมาทรงมาแล้วว่ามันอาจจะอักเสบอะไรเงี้ยมันนำไปสู่โรคอะไรได้บ้างนะเดี๋ยวนะ
อืม ครับ หลักๆเลยก็คือเรื่องของโรคหลอดเลือดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
ความดันโลหิตสูงนะ
ค่ะ
อืม
ครับโรคเบาหวานนะ
อืม
ค่ะ
ครับโรคหัวใจและที่หลายๆคนกลัวมากก็คือเรื่องของหลอดเลือดตีบ
อืม อ
อืม
หลอดเลือดอุดตันได้
า
อืม
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเราจะเข้าไปดูเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเลือดที่ไหลเวียนในร่างกายของเราเนี่ยมันมีความสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหน
อืม อื
อื
ใช่ครับ
ม โอ้โฮถึงว่าเชิงรุกจริงๆ
มค่ะ ใช
เชิงรุ่ก
ค่ะ
25รายการเหมาไปเลยรู้ไปเลยว่าเสี่ยงเบาหวานไหมเสี่ยงหลอดเลือดเป็นอะไรยังไงไหมอะไรอย่างงี้อืม
ใช่ แล้วทีนี้สำหรับผู้สูงวัยอะค่ะ อย่างช่วงที่แล้วเราพูดถึงว่า
อืม
ผู้สูงวัยเนี่ยมีความเสี่ยงมากที่จะติดโควิดแล้วก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงเสียชีวิตสูง
อืม อืม
ทีเนี้ย การตรวจสุขภาพเชิงรุกอะค่ะจริงๆแล้วผู้สูงวัยอะเราควร concern อะไรบ้างว่าที่จะต้องตรวจ
อืม
ครับจริงๆก็คือมีการตรวจโดยเฉพาะในเรื่องของการฟื้นฟูเรื่องของเซลล์นะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในผู้สูงวัยก่อนเลย
อืม อืม
ก็คือดูเรื่องของความเสื่อมของแต่ละเซลล์แต่ละอวัยวะรวมถึงดูเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันที่จะคอยเป็นตัวป้องกันนะครับการติดเชื้อไวรัสโควิด
อืม อืม
-19 เข้ามาด้วยนะครับอันนี้เราก็จะมีการตรวจที่เรียกว่าเป็น
อืม
Bio Body Scan นะครับโดยใช้
อืม
ค่ะ
คลื่นนะครับแม่เหล็กเข้าไปเพื่อดูการทำงานของแต่ละอวัยวะแต่ละเซลล์นะครับแล้วก็ใช้ประเมินในเรื่องของภูมิคุ้มกันของแต่ละคนด้วยว่าจำเป็นต้องได้รับการดูแลมากหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรบ้าง
อืม ค่ะ อืม อ
อืมแล้วเทคืนิคการฟื้นฟูสุขภาพอะค่ะเวลาคุณ
ม
ครับ
หมอ วินิจฉัยผลเลือดแล้วก็คุณหมอให้ดูแลเคสอะค่ะคุณหมอวางโปรแกรมวิธีการฟื้นฟูยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆก็ต้องอาศัยจากผลที่ตรวจมาทั้งหมด 25 รายการนะครับมาวางแผนหลักๆเราจะให้เป็นในเรื่องของการฟื้นฟูด้วยการให้สารอาหารทางหลอดเลือด
อา ค่ะ อืม
ค่ะ
อืม
ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยเรื่องของกรดอะมิโน
ค่ะ
อืม
แร่ธาตุนะครับวิตามินต่างๆเพื่อที่
ค่ะ
อืม
จะช่วยทำให้แต่ละเซลล์แต่ละอวัยวะเนี่ยได้รับสารอาหารที่เพียงพอนะครับในเรื่องของการฟื้นฟูโดยเราจะมีความแตกต่างกันหลากหลายสูตรครับขึ้นอยู่กับว่าผู้ที่เข้ามารับบริการนั้นมีโรคประจำตัวพื้นฐานหรือไม่และมีความต้องการด้านใดเป็นพิเศษก็สามารถคุยกับทีมแพทย์ได้เลยครับ
อืม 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 อืมเพราะว่า
อื ม
ทีมแพทย์ที่ BAAC เนี่ยเหมือนชอบตรงที่เขาต้องนั่งพูดคุยก่อนอะแล้วเห็นว่าพฤติกรรมในชีวิตประจำวันเป็นยังไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมเพราะบางทีย้อนกลับไปแก้ตรงชีวิตพฤติกรรมที่ทำทุกวันด้วยว่า
ใช่
ค่ะ
อ๋อ
จริงๆการที่คุณหมออะค่ะออเดอร์หมายถึงว่าดูแลการฟื้นฟูสุขภาพค่ะมันไม่ได้
อืม
cover 100%ใช่ไหมคะหมอแต่ว่าจริงๆแล้วพฤติกรรมของเราด้วย
อืม อืม
ที่มีส่วนใช่
ที่ควรจะต้องปรับใช่
เป็นส่วนใหญ่ด้วยไหมบางคนบอก
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะหมอ
ใช่ไหม
เพราะฉันต้องมานั่งคุยกันก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละคนเนี่ยนอกจากพื้นฐานของโรคแล้วเรายังมีพฤติกรรมในเรื่องของการใช้ชีวิตยังไงบ้างและมีความต้องการในด้านไหนเป็นพิเศษด้วย
อืม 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 มีเคสไหมมีเคสเล่าไหม
บางคนบางคนปรับตามหมอบางคนก็ไม่
อืม
อืม
ปรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเหรอ
ใช่โดยเฉพาะพฤติกรรมเพราะว่าบางอย่างหมอแนะนำเนี่ยแต่ว่า
อืม
อืม
มันขัดกับใจเรา
อืม
ทำไม่ได้
อันนี้ไม่ใช่เรื่องตัวเองใช่ไหม
แอบ <laughs> ไม่ใช่เรื่องของหนู
<laughs>
แอบไปปรึกษาหมอนัดหรือเปล่าแล้วบอกว่าหมอให้สั่งให้ทำนี้
ค่ะแต่ว่า เคยได้แบบได้ยินเคสแนวแนวนี้ก็เยอะอยู่เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะใช่มีไหมคะหมอ
เออมีไหมหมอนัดมีไหมอ่ะ
จริงๆก็มีนะครับมีทั้ง
แนวเนี้ย
อืม
หลากหลายวัยเลยส่วนใหญ่ในกลุ่มพวกวัยรุ่นนักศึกษาหรือวัยทำงานเนี่ย
อืม เออ
ก็จะมาด้วยเรื่องของความเครียดสะสมที่ไม่รู้ตัว บางคน
เออ
อืม
มีอาการเรื่องของแบบปวดหัวมึนหัวนะ
เออ
อืม
ครับเนาะแล้วก็พยายามไปตรวจสุขภาพทานยาต่างๆก็ไม่หายสักที
เออ เออ
นะครับตรวจสุขภาพมาก็เป็นปกติตรวจไม่เจออะไรเราก็ใช้การเทคนิคการตรวจสุขภาพเชิงรุกเนี่ยนะครับเข้าไปดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีปัญหาตรงไหนซ่อนอยู่นะครับเนาะแล้วมันสัมพันธ์กับพฤติกรรมของเขายังไงบ้าง
อืม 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 ส่วนใหญ่แล้วเราพูดเมื่อกี้พูดถึงความเครียดของเด็กแล้วผู้สูงอายุอ่ะ
ผู้สูงอายุหลักๆก็จะเป็นการที่เขาเรียกว่าไม่ได้ดูแลตัวเองให้สมบูรณ์กับอายุที่มีการเปลี่ยนแปลงคือเหมือนคิดว่า
อืม อืม
ปล่อยมันแก่ไปเถอะอย่างเงี้ยครับหรือว่าช่างมันเถอะมันคงไม่เป็นอะไรหรอกอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆนะพอืไปตรวจดูปุ๊บปรากฏว่าอ้าวเรื่องของน้ำตาลในเลือดก็สูงนะครับมีเรื่องของพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่
อืม อ ม อืม
มีความผิดปกติไปเช่นมีปัญหาเรื่องของการนอน
อืม อืม
ไม่หลับบ้างนะครับหรือว่า
อืม
อืม
นอนได้ไม่เต็มที่บ้างก็เลยเป็นสาเหตุ
อืม
ค่ะ
ของความเสื่อมที่เกิดขึ้นใช่ครับหรือแม้แต่เรื่องของประวัติครอบครัวต่างๆนะครับหรือแม้แต่ประวัติการเดินทางในช่วงนี้ที่แอบซ่อนอยู่ด้วยครับ
อืม อืม ปรากฏพอมาตรวจอีกทีพังหมดแล้วเครื่องพังหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็มีแต่อย่างที่ม่านบอกไงคือบางคนมาตรวจแล้วพอหมอบอกให้ทำอย่างนี้ก็เชื่อแต่บางคนก็มีเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับ มี ใช่ครับ
ใช่
ที่ไม่
ครับ
ไม่
เออ
ฉันจะเวลามาบอกหมอก็จะบอกอีกแบบหนึ่งนี่
เออ เออ
ใช่
เออ
แต่
ก็จะ
แล้วจริงๆคุณ
เราก็พยายามเต็มที่
มีหลายแบบ
หมอ
กับทุกคนมาเจอ
เออ
ค่ะ
กัน
อืม
คนละครึ่งทาง
คนละครึ่งใช่ไหมคะ
อ่
ใช่ครับ
แล้วโปรแกรมนี้คุณหมอ
า
วางแผนให้ผู้สูงวัยอะค่ะส่วนใหญ่เป็นโปรแกรมอะไรบ้างอะคะ
ครับ จริงๆ ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงนี้เลยเพื่อให้สัมพันธ์กับในเรื่องของเหตุการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นโควิด
อืม
-19 นะครับเนาะแล้วก็เรื่องของฝุ่น
อืม
PM 2.5 ก็คงจะเน้นเป็นเรื่องของ
ค่ะ
Immune Booster นะครับเนาะเป็นสูตรที่ช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย
อืม อืม อืม
โดยใช้แร่ธาตุนะครับ กรดอะมิโนแล้วก็วิตามินที่มีความจำเป็นเข้าไปช่วยในเรื่องของการกระตุ้น
อืม
ภูมิคุ้มกันกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาวให้กับร่างกายมากขึ้นน่าจะเป็นสูตรหลักเลยที่ช่วยในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นให้ทันโลกมากขึ้นครับ
อืม อืม อืมมีอิมูนแล้วมีตัวอื่นอีกไหม
ตัวที่2ก็คงจะเป็นตัวของ Liver Detox นะครับ
อ่า
Liver Detox ก็จะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการปรับภูมิคุ้มกันที่เกิดให้เกิดขึ้นในร่างกายนอกจากนี้ยังช่วยล้างสารพิษที่สะสมนะครับที่ตับหรือแม้แต่ในหลอดเลือดของเราให้ดี
อืม อืม
ค่ะ
ขึ้นนะครับเพื่อที่จะทำให้เราหายจากอาการเหนื่อยล้านะครับกลับมารู้สึกสดชื่นขึ้นนะครับใช่
อืม อืมก็มีหลายโปรแกรมอยู่
ใช
ใช่
แต่ทั้ง่นี้ทั้งนั้นมาคุยกันก่อน
ค่ะ
ใช่ต้อง
คุณหมอก่อน
<laughs> มาคุยกันก่อน
ออกแบบใช่ครับคือ
ใช่
เออ
แต่ละคนอาจจะมีความต้องการอีกแบบนึงหรือว่าทางทีมแพทย์ก็จะแนะนำอีกแบบนึงหรือว่าเราสามารถเข้ามาคุยกันได้เพื่อดูว่าจุดไหนที่เราต้องการแก้ไข
อืม อืม อืม
นะครับ
มีมั้ยคุณหมอบอกว่า
อืม
พอคุยกันแล้ว แล้วหมอก็ ต้องอย่างนี้งี้งี้งี้นะครับปัดตรงนี้อย่างนี้
ครับ
ไม่หรอก
อืม
ฉันไม่ฉันเป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็มีบ้าง
เออ
ใช่ครับอย่างที่บอกว่าไลฟ์สไตล์แต่ละคนอาจจะมีความแตกต่างกันทางนี้ที่ทางทีมแพทย์เราก็ต้องออกแบบสูตรเรื่องของการฟื้นฟูเนี่ยให้สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนด้วย
อืม อืม
อื
ใช่
อ่ะ
มโอ
ครับ
ยังไงก็ตามเข้ามาตรวจกันก่อนจะได้รู้ว่าแบบ
เคค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงไหนมันพังตรงไหนต้องซ่อมตรงไหนต้องทำนุบำรุงอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ก็เรียกว่ารู้ก่อนป้องกันก่อนเพื่อที่จะรับมือกับทุกสถานการณ์ได้
อืม อืม
ใช่ครับ
ดูรายการจบแล้วโทรเข้ามานะคะที่เบอร์ 022772818 เพราะวันนี้
เราจะมีโปรแกรมตรวจสุขภาพเชิงรุก
นะ
25 รายการค่ะ จากปกติ 15,000 บาทค่ะ
อืม
วันนี้นะคะ ราคาพิเศษอยู่ที่ 1,990 บาทค่ะ ขอย้ำเบอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม
โทรมาที่ 02 277 2818 หรือว่า add ไลน์ที่ ID @BAAC ค่ะ
ค่ะไม่ต้องอดข้าวอดน้ำอะไรเนาะใช้ชีวิตสบายๆอ่ะวันนี้ขอบคุณหมอนันมากค่
ใช่ค่ะ ขอบคุณ
สวัสดีค
ะ
ค่ะ
รับขอบคุณครับ
ติดตามรู้ไวไม่ป่วยได้ทุกเที่ยงวันพุธนะคะทาง PSI SARADEE ช่อง 99 ค่ะดูไม่ทันรีรันอีกรอบหนึ่งวันพุธเหมือนกันตอน 5 ทุ่มค่ะแต่ถ้ายังไม่ทันอีกตามไปที่ Facebook Fanpage หรือว่า YouTube KanClub เลยค่ะ KanClub ที่ขึ้นอยู่เลยนี้นะคะจะได้ติดตามกันตลอดค่ะวันนี้เรา3คนลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ